สำหรับ กลุ่มทอผ้าบ้านวังชัยนี่นะครับ เฮานำเอาจุดแข็ง ของหมู่บ้าน ทางด้านภูมิปัญญา ผู้มีความ ผู้เป็นปราชญ์ชาวบ้านเรื่องทอผ้านี่ มาโฮมมาตุ่มกัน มาเกิดเกิดจากความต้องการของเพิ่นอีหลี ว่า ซุมหมู่นี้น่ะคันบ่เฮ็ดต่อไว้ มันสิสูญสิหายไป เฮาก็บ่ได้หวังว่า เฮ็ดกลุ่มทอผ้าแล้ว สิต้องมีกำไรปีละเท่านั้นปีละเท่านี้ บ่ได้มุ่งเน้นไปในเรื่องว่า ต้องได้เงิน จำนวนเท่านั้นเท่านี้จังถือว่า ประสบความสำเร็จจังถือว่ามีความสุข อันนั้นมันก็บ่แม่นเป้าหมายที่เฮาได้วางไว้นะครับอีหลีของมันแล้วคือทอผ้ามันเป็นมูล มั่งสังขยา พวกกีพวกลาพวกในหยังนี่เป็นห้อยตีนห้อยมือพ่อแม่ คันบ่มีหมวดแม่สมรหมวดแม่สมใจหมวด แม่สิมมะลิซุมหมู่นี่มาเฮ็ดไว้ มันมาสิอยู่ได้บาดนี้เฮาก็คิดไปหั่นนะครับ ทางกรรมการหมู่บ้านก็ได้ส่งเสริม จัดตั้งกลุ่มขึ้นมาซะเปียง เฮาก็จังสิได้หาหน่วยงานเขามาคอยต่อยอดคอยสนับสนุนไป ให้มันเป็นรูปธรรมขึ้นมา ครับหน้ามือที่เริ่มนั่นคือต่างคนก็ต่างอยู่ พวกกีพวกหูพวกหยังก็อยู่ค้างเหล้าไผค้างเหล้ามัน ผู้เฒ่าไปแล้วก็มี ผู้ไปเฮ็ดลกไก่ห้างไก่ก็มี มื้อนั้นเฮาก็ซักส่วนอวนเอิ้นกันผู้ใดมีให้มาแจ้ง กรรมการหมู่บ้านก็ไปเอาล้อเอารถเข็นไปอยู่มา มาโฮมกันอยู่ศาลา ครับเริ่มต้นยี่ลึกปึกหนาเต็มศาลาหลังใหญ่ๆครับพากันมาทอผ้า คอยเริ่มมาต่อยอดก็สิมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง บ่ว่าสิเป็นกศน.นี่เขาดูแลเรื่องพวกนี้อยู่เนาะส่งเสริมกลุ่มอาชีพ หรือพัฒนาชุมชนเขามาเห็นว่าเขาเป็นกลุ่มแล้วจากมือเปล่า เขาก็หางบประมาณมาต่อยอดขึ้นมาเรื่อยๆจนว่ามากลายมาเป็นหมู่บ้านนวัดวิถีนี่ล่ะนะครับเริ่มเริ่มมีงบประมาณเข้ามาก็ถือว่า ก็ย้อนว่าเฮาคอยเฮ็ดมาจากเล็กจากน้อยเฮ็ดเป็นขั้นเป็นตอนบ่แม่นว่าตั้งกลุ่มมาเพื่อของบนะบ่ง่ายๆซะเฮาบ่ได้ตั้งเพื่อของงบประมาณแต่ว่าเฮาเฮาตั้งกลุ่มกันร่วมกลุ่มกันขึ้นมาจากความถนัด จากความต้องการแล้วก็มีวัตถุประสงค์คืออยากสืบทอดภูมิปัญญาซุมหมู่นี้ส่วนผลที่มันตามมาบัดนี้นะครับผลิตภัณฑ์นี่ บางช่วงบางหม่องบางตอนนี่เฮาก็บ่สามารถผลิตได้ทัน ออเดอร์ที่มันสั่งมาได้ดอกเพราะว่ามันเป็นผ้าที่เป็นเอกลักษณ์ของเจ้าของบางชิ้นบางอันเขาก็ไป เขาไปแปรรูปเป็นเสื้อสูทเป็นหยังนะครับบางจังหวัดราชภัฏนี่เขาสั่งเขาสิเอาไปเฮ็ดเบิดหอประชุมเขานั่นเฮาก็ เฮาก็บ่สามารถรับออเดอร์เขาเจ้าได้บางเทื่อนะครับเฮาต่อยอดกันขึ้นไปหลายแล้วนะครับกลายเป็นกระเป๋ากลายเป็นเสื้อกลายเป็นอิหยัง ที่สำคัญซุมื้อคือความภาคภูมิใจของเฮาคือคันมีงานเลี้ยงส่งเลี้ยงรับ หรืองานผูกคอต่อแขนเอาไผ่เอาเขยงานบวชงานหยังก็สิ มาถามเฮาเป็นเบอร์หนึ่งซะก่อนถามเฮาซะก่อนนะครับบ่ว่าสิเป็นทางอำเภอทางได้ก็สร้างก็สิมาถามว่า ผลิตภัณฑ์ของบ้านวังชัยกลุ่มทอผ้านี่ยังบ่นะ ครับนี่คือความความที่พวกเฮาภาคภูมิใจนะครับเงินค้ำกำแก้วได้มาแล้วเพิ่นบริหารในกลุ่มเพิ่นคงไว้ถ้าซื้อฟืมซื้อหูกซื้อเขี้ยมันต่อไปนะครับเอากำไรมันมาปั่นกันเหลือบางบางส่วนกับเขากองกลางหมู่บ้าน เงื่อนไขของการที่จะเป็นหมู่บ้านนวัตวิถีใดต้องมีอย่างน้อยสิบผลิตภัณฑ์ จึงสิเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงนวัตวิถีใดนะครับของเฮาก็สิยึดทอผ้าไว้บ่ว่าสิเป็นผ้าขาวม้าผ้าพันคอ ผ้า ฝ้ายย้อมสีธรรมชาติผ้าหยังพวกนี้แหละครับหลายๆอันหลายๆอย่างเข้ามานะครับนอกจากนั้น ก่อนหน้านั้นก็สิมีกศน.เริ่มต้นเพราะว่าบ้านเฮานี่ เป็นนักเรียนกศน.หลายนะครับแม้แต่กลุ่มทอผ้าเพิ่นก็ลงเรียนกศน.เขาม.ต้นม.ปลายกันนะครับ ก็มี เพิ่นก็ส่งเสริมบ่ว่าสิเป็นทอผ้าพวกเฮ็ดพวกหยังสิล่ะเพิ่นส่งเสริมอยู่กศน.นะครับนอกจากนั้น จังวัฒนธรรมนี่เพิ่นพาไปเบิ่งงานนะครับไปหันไปนี่นะครับบ่ว่าสิไปบ้านโคกเมืองบ้านหยังบุรีรัมย์อะนะไปเบิ่งแล้วก็นำมาปรับปรุงมาใส่ในกลุ่มของเจ้าของนะครับอันนี้ก็เป็นโอกาส
ว่าเราเป็นชุมชนคุณธรรมต้นแบบ
ครับผมเฮาเป็นชุมชนคุณธรรมต้นแบบของจังหวัดร้อยเอ็ดก็ได้รับโอกาส ค่อนข้างที่สิหลายนะครับหลายกว่าหมู่บ้านอื่นๆนะครับหรือผู้อยู่ใกล้เฮาที่สุดกับพวกท้องถิ่นเทศบาลนี่เขาเจ้าก็ดูแลอยู่ เอ่อถ้าพี่น้อง เฮาอยู่คุ้มคุ้มคุ้มเหนือของจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะ เลยจากโพนทองไปก็สิเป็นบัวขาวกุสินารายณ์แล้ว ถ้าพี่น้องสิขึ้นไปมหาเจดีย์เฮาอยู่ห่างกันใกล้ๆยี่สิบกว่ากิโลบ้านวังชัยนี่นะครับออกจากอำเภอโพนทองก็ห้ากิโลจอนขึ้นมาทางอำเภอเสลภูมิ ไปง่ายมาง่ายเขาเจ้ามาศึกษาเบิ่งงานกันทั่วภาคอีสานก็ว่าไปง่ายมาง่ายนะครับมา เยี่ยมมายามกันนะครับเด้อก่อนกันมาร้อยเอ็ดก็มาหาโพนทองแล้วก็ออกจากโพนทองก็สี่กิโลฮอดบ้านเฮาแล้วนะครับ มาแต่ขอนแก่นบ่ได้เลี้ยวจักเที่ย มาเลี้ยวอยู่โค้งประปาหม่องเดียวฮอดบ้านวังชัยเขาเจ้างึดอยู่ว่าหม่องเบิ่งงานหยังคือบ่ได้เลี้ยว นะครับเบอร์โทรผู้ใหญ่บ้านนี่ศูนย์เก้าสาม สามห้าสามหกเก้าเก้าแปด นี่คือเบอร์โทรติดต่อของผู้ใหญ่บ้านเนาะ
มี
ศูนย์ห้าสาม สามห้าสาม หกเก้าเก้าแปด
ช่องทางอื่นครับ พวกไลน์พวกเฟซพวกหยังมีบ่
ช่องทางอื่น
กลุ่ม
มันเป็นเดี๋ยวนี้วังชัยสไตล์บ่ค่อยได้อัพขึ้นเนาะ มันมีเพจของวังชัยสไตล์อยู่ ก็ก็สามารถเข้าไปเบิ่งใน YouTube ก็เบิ่งคันพิมพ์คำว่าวังชัย มันสิมีหลายอันขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่งครับ รายการวังชัยบ่แพ้รายการที่เขาเจ้าไปแขวนไว้หลายๆหน่วยงานมาเฮ็ดไว้สามารถเข้าไปสัมผัสอยู่ในหั้นได้บรรยากาศของหมู่บ้านเฮานะครับ ผู้ใหญ่บ้านสร้างยิ้มจั่งซี้ก็มีนะครับเด้อลองลองลองเข้าไปค้นเบิ่งใน YouTube